เปิดคลิปมา login ประจำวันของเราก็ได้มี reroll แจกอีกด้วยครับ ซึ่งมันเป็นอะไรที่โคตรเจ๋งเลย หลังจากนั้นพี่ก็ได้มุ่งหน้าไปที่หอคอย สามสิบ ชั้น และนี่ก็จะเป็นครั้งแรกและตาแรกด้วยครับ ที่พี่ได้มาลองเล่น ซึ่งข้อมูลพี่ก็ได้ลองศึกษามาเล็กน้อยครับ ว่าตัวต้นเกมเราควรจะเลือกเป็นตัวอะไร ซึ่งเขาก็แนะนำมาให้เป็นตัว ซี ซี นามิไม่เอา เบจิต้าไม่เอา เอ้ยนี่ไงทุกคน ตัวนี้แหละครับสำคัญเลยได้มาตอนช่วงแรกถือว่าโอเคเลย เอามาก่อนครับหนึ่งตัวสวย แต่ด้วยความที่ตัวละครนี้นั้นมันเป็นแค่ตัวละครสามดาว ซึ่งในชั้นแรกครับมันก็มีแค่ห้า wave มันก็ทำให้พี่นั้นเกือบตุยแล้วครับน้องชาย เกือบไม่รอดครับ โอ้โห แค่ชั้นแรกนะนี่ โอ้ยแค่ชั้นแรกมาพี่ก็เล่นแบบทุลักทุเลมากครับทุกคน แม่เอ๋ยจะไปถึงวันนี้ครับชั้นที่สามสิบและในชั้นที่สองพี่ก็สามารถผ่านมาได้แบบชออีวอชิวครับ แต่ว่ามาถึงในชั้นที่สามนี้ครับซึ่งด่านนี้พี่ไม่ค่อยรู้ตำแหน่งการวางครับทุกคน พี่ก็ดันวางผิดครับ ไปวางตัวแรกที่อยู่ข้างหน้า มันก็ทำให้ damage ของมันนั้น ไม่เพียงพอครับทุกคน ซึ่งการวางตำแหน่งนั้นมันสำคัญจริงๆนะเว้ยทุกคน วางผิดแค่จุดเดียวมันก็ทำให้เราบ้านแตกได้เลยนะครับ และเราก็จะมีโอกาสพลาดได้แค่อีกสองครั้งเท่านั้นครับ เพิ่งผ่านมาแค่สามชั้น แม่งเอ้ยหัวใจกูลดแล้ว และในรอบนี้พี่ก็ได้เปลี่ยนตำแหน่งการวางใหม่ครับ ซึ่งพี่ก็ได้มาเล่นข้างหลังครับ แล้วมันก็สามารถทำให้พี่ผ่านได้ และในทุกๆสามชั้นครับ เราจะสามารถเลือกตัวได้หรือว่าเราจะอัปเกรดตัวครับ แต่ด้วยความที่ตัวละครของพี่นะมันจังกำครับ พี่ก็เลยกดที่เลือกตัวก่อนเลย ชั้นที่สี่ครับ เราสามารถเลือกตัวได้ครับ เราจะเลือก อุ้ย เดี๋ยวนะ อุ้ย ได้ตัวดีครับ เขาบอกว่าไอ้ตัวสตาร์คเนี่ยคือตัวดีเลยโหแล้วมีตัว buff ด้วย <laughs> แต่ที่แน่ๆเลยคือเราต้องเลือกตัวตังครับหนึ่งตัว แล้วก็ไอ้ตัวนี้หนึ่งตัวครับ แต่พี่ไม่แน่ใจว่าทุกคนว่าไอ้สตาร์คกับ S เนี่ยเลือกเป็นตัวไหนดีวะ แต่พี่เลือกเป็นสตาร์คแล้วกันครับ น่าจะ work กว่า โอเคสวย เฮ้ยแต่ว่าทุกคนเรายังไม่มีตัวตีแอร์เลยนี่ว่า เดี๋ยวนะพี่พลาดแล้วหรือเปล่าครับไอตัวสตาร์คนี่คือมันตีแอร์หรือเปล่าวะ โอ้บันไลครับ งามไส้แล้วครับ อันนี้ใช่ครับทุกคนในชั้นที่หกหรือไม่ก็ชั้นที่เจ็ดครับ มันจะมีตัวแอร์โผล่ออกมาครับ ซึ่งถ้าเราไม่มีตัวละครที่ตีแอร์บอกเลยว่า จี จี ครับ ต่อไปคือพี่ต้องหาตัวตีแอร์ครับ ถ้าไม่มีตัวตีแอร์นี่จบเลย อันนี้ซื้อของยังไม่ต้องซื้อครับ เก็บไว้ก่อน จริงๆคือพี่น่าจะควรเลือก S มาก่อนนะเว้ยทุกคน ถ้าพี่เลือก S มาก่อนอะจะเป็นอะไรที่ชิลมากเลย และในชั้นที่ห้าพี่ก็สามารถผ่านมาได้ครับเพราะเจ้าโทนี่สตาร์คนี่บอกเลยว่าเป็นตัวละครที่โคตรดีครับ ดีแบบดีจัดเลย แต่ข้อเสียของมันคือไม่ตีแอร์ครับ แล้วก็ชั้นที่หกครับ มีทั้งหมดสิบ wave พี่ก็สามารถผ่านมาได้ครับ แล้วก็มาถึงจุดเลือกตัวอีกหนึ่งครั้งครับ ได้เวลาเลือกตัวครับ อันนี้เราคือจุดตัดสินเลย ขอเป็นตัวตีแอร์ โอ้โหทุกคน <laughs> ตัวตีแอร์ห้าดาวไม่มี โอ้โห คือพี่พลาดไว้พี่น่าจะเอา S มาครับ โอ้โห แต่อันเนี้ยคือแม่งเอ้ยยังไงคือเราก็ต้องเลือกโบลี่ครับ เพราะว่า wave ต่อไปคือมันมีตัวตีแอร์ โอ้โห จบเลย เพราะฉะนั้นคือเราจำเป็นที่จะต้องเลือกโบลี่เว้ย แม่งเอ้ย เสียสล็อตฟรีไปเลยหนึ่งช่องครับ ถ้าเลือก S มาแม่งจบเลย โอ้โห แม่งโง่จัดเลย นี่ไงทุกคน ถ้าพี่ไม่เลือกโบลี่มานะ คือจบเลยครับ โอ้โห แม่งมีตัวตีแอร์ คือถ้าเราเอา S มาเอาจริงๆนะทุกคนคือ จี จี ครับ เสียดายครับที่พี่แบบไม่ได้เอา S มา ซึ่งมันก็แล้วแต่คนครับ หลายคนก็อาจจะเลือก S มาก่อน หลายคนก็อาจจะเลือกตัวตีกาวมาก่อนครับ อันนี้คือมันแล้วแต่เลย ไม่มีผิดไม่มีถูก แต่สิ่งสำคัญเลยนั่นก็คือ ดวงครับ <laughs> ดวงล้วนๆเลย และในชั้นที่ แปด กับชั้นที่ เก้า พี่ก็สามารถผ่านมาได้ครับ เพราะว่าตัวแอร์ของมันนั้นยังไม่ค่อยตึงครับ โบลี่ของเรายังเอาอยู่ และก็มาถึงจุดเลือกตัวอีกรอบนะครับ หวังว่ารอบนี้ดวงจะดีนะน้องชาย ตัวนี้ขอเป็นตัวตีแอร์ ขอตัวตีแอร์ตึงๆมา ปึ๊บ โอ้โห กากมาก อันนี้คือโคตรเกลือครับ เพราะฉะนั้นคือเราจะไม่เลือกครับทุกคน เราจะไปทำการอัปเกรดตัวแทน ตัวที่พี่จะต้องอัพเลยคือพี่แนะนำเป็นตัวตังครับ เออ ตัวตังโอเค อัพอันนี้ครับทุกคนมันนี่ อัพไปเลย เรียบร้อย ไปกันต่อครับ และในทุกๆสิบชั้นครับ มันก็จะมีบอสออกมาด้วยครับ ซึ่งเราจะต้องระวังดีๆนะทุกคนในการวางตัว ถ้าตัวละครของเรา damage ไม่เพียงพอ เรียกได้ว่าตายหาตั้งแต่ชั้นที่สิบเลยครับ เฮ้ย ชั้นนี้มีบอสด้วยวะทุกคน จะไหวหรือเปล่าวะนี่ โอเค น่าจะไหวอยู่ ไหวชิว ไหวชิว เรียบร้อย ผ่านมาได้ครับ อุ้ยได้ยี่สิบ reroll อู้ได้โคตรเยอะเลย อย่าเพิ่งกดข้ามนะน้องชาย ร้านพิปกรณ์ช็อปครับ มีบริการ map Grow a Garden สัตว์เลี้ยง มีขายเป็นคู่ด้วยครับ ราคาถูก และบริการต่างๆใน map Roblox ครับ และบริการ All Star ก็มีนะน้องชาย สามารถไปใช้บริการได้เลยบิวปกรณ์ครับ ในชั้นที่ สิบเอ็ด ครับ กับเจ้าโบลี่ของเรา มันก็ยังมี damage ที่เพียงพอครับ กับการกำจัดมอน แต่ว่าในอนาคตยังไงเราก็ต้องเลือกตัวละครที่ตีแอร์มาเพิ่มอีกสักหนึ่งตัวครับ หวังว่ามันจะเจอนะทุกคนกับตัวละครห้าดาวแล้วก็ในชั้นที่ สิบสอง ครับ โบลี่ของเราก็ยังไหวอยู่นะทุกคน โอเค ก็ถือว่าพี่ยังมีสิทธิ์ไปต่อครับ เรียบร้อยทุกคน ชั้นนี้เลือกตัวครับ ขอเป็นตัวตีแอร์ อุ้ยทั้ง ทั้งได้ไหมวะทุกคน โอ้โห แป๊บหนึ่งนะ ทั้งก็เป็นตัวตีแอร์ได้เหมือนกันนะ แต่ว่า เออ ถ้ามันมีตัวตีแอร์ที่มันดีกว่านี้อะ แต่ว่าพี่ว่ายังไงคือก็ต้องเลือกมานะ เอาไงดีวะทุกคน เลือกทั้งมาเป็นตัวตีแอร์ แต่ว่า damage ตอนหลังฆ่าบอสมันจะพอหรือเปล่าวะ พี่ไม่แน่เหมือนกันว่าทุกคนว่า damage ทั้งคือมันจะแรงหรือเปล่า แต่ว่าถ้าเราเลือก S มาตั้งแต่ทีแรกอะคือมันจะชิลมากเลยนะทุกคน เราจะลองเสี่ยงไหม ถ้าตัวตีแอร์มันไม่มาในอนาคตจะทำยังไงวะนี่ อันนี้คือคิดหนักครับ อ่า เดี๋ยวขอคิดก่อน เพราะว่าถ้าเราเลือกทั้งไปปุ๊บเราจะมีโอกาสเลือกได้แค่ตัวเดียวเท่านั้น และพี่กลัวว่าในอนาคต damage ของพี่จะไม่พอ แต่ว่าพี่มีสตาร์กว่ะ พี่คิดว่ายังไงก็พอเว้ย เพราะฉะนั้นคือพี่ขอเลือกทั้งเลยแล้วกันนะทุกคน ขอให้เป็นการตัดสินใจที่ถูกแล้วกัน ไป หลังจากที่พี่ได้ทั้งมา มันก็ทำให้พี่หมดห่วงเรื่องตัวแอร์ไปพักหนึ่งครับ เพราะว่าทั้งของมันนั้นก็พอมี damage เหมือนกันนะทุกคน แต่ชั้นที่สูงกว่านี้ครับ พี่ขอ spoil ก่อนเลยละกัน ว่าตัวแอร์นั้นเลือดโคตรเยอะครับ
เฮ้ยพี่ว่าพี่น่าจะคิดถูกครับทุกคน กับตัวที่พี่เลือกมาคือเจ้าทั้ง
และในชั้นที่ สิบสี่ กับชั้นที่ สิบห้า พี่ก็สามารถผ่านมาได้แบบชออีวอชิวครับ ซึ่งเวลาตอนนี้ที่พี่ได้เล่นไปก็เกือบชั่วโมงแล้วครับน้องชาย
มาเลือกตัวกันในเว็บนี้ครับมาดูว่าจะเป็นตัวอะไรขอเป็นตัว buff ครับ อุ้ย หนวดขาวโอ้กำไม่เอาอันนี้คือเราไม่เอาครับทุกคน เราไปอัปเกรดตัวกันเลย ตัวที่พี่จะอัพก็เป็นตัวตังครับ ตัวตังคือเราต้องอัพให้ตันก่อนนะทุกคน เรียบร้อยตัวตังเราตันแล้วต่อไปก็ไปอัพพวกดามง damage ได้เลยครับ
และในชั้นที่ สิบหก ครับ มันก็มีร้านค้าเด้งขึ้นมา ซึ่งเรานั้นก็ยังไม่ต้องซื้ออะไรครับ เราทำการเก็บเหรียญไว้ก่อน เพื่อจะเอาไปซื้อ buff ตัวละครนั่นเองครับ แล้วก็ในชั้นที่ สิบเจ็ด ก็ไม่มีอะไรมากครับ เพราะว่าเรามีเจ้าสตาร์คบอกเลยว่าตัวตีพื้นที่ดีที่สุดครับ ถือว่าพี่คิดไม่ผิดจริงๆครับที่พี่เลือกมันมา และในอนาคตมันจะทำให้เราเล่นง่ายยิ่งขึ้นครับกับตัวนี้ และก็จบอย่างรวดเร็วครับในชั้นที่ สิบแปด เลือกตัวอีกครั้งครับ
เลือกตัวตัวสุดท้ายครับ มาดูกันว่ามีตัวอะไรดีไหมโอ้โหตัวยังกากเลย <laughs> ไม่เอา ไปอัปเกรดตัวละครกันเลยดีกว่าครับพี่จะอัพเป็นเออเจ้าสตาร์คดีกว่านะทุกคนนั่นเป็นเออ damage เลยหรือว่าจะเอา speed ดีวะแต่จริงๆคือสตาร์คคือมันโจมตีไวอยู่แล้วครับทุกคนแล้วก็มีระยะด้วยเอาเป็น damage ดีกว่านะปึ๊บเรียบร้อย ตอนนี้เล่นไปแล้วหนึ่งชั่วโมงสิบห้านาทีครับทุกคนอยู่ชั้นที่เท่าไหร่แล้ววะนี่ ชั้นที่เท่าไหร่ครับชั้นที่สิบเก้าโอ้โหแบกเอ้ยเล่นตั้งนาน <laughs> เล่นมาเป็นชั่วโมงเพิ่งได้ชั้นที่สิบเก้าจะรู้เลย
และก็สตาร์คนี่เป็นอีกหนึ่งตัวครับ เป็นตัวกำจัดโล่ได้โคตรดีครับ และยิ่งคือเราอัพ stack มานะทุกคน เมื่อกี้นี้ที่พี่ได้อัพไป stack ของพี่นั้นก็กลายเป็น เอส เอส แล้วครับ บวก damage ของมันที่โคตรแรง และในชั้นที่ ยี่สิบ ครับ เจ้าบอสโอบิโตะนั้นมันก็ได้ออกมา แต่ด้วยความที่เรามีตัวละครที่โคตรดีขนาดเจ้าสตาร์คอันนี้คือแบบพี่อวยจัดเลยนะเว้ย คือถ้าเจ้าสตาร์คออกมานะ แนะนำให้เลือกครับ เลือกเลย ไม่เลือกไม่ได้แล้ว
เอ้าทำไมยังไม่ผ่าน อ้าวเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะมันจะมีอีกหนึ่งตัว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันหลุดมาได้ไงนี่ โอ้โหแวกเอ้ยดีบ้านไม่แตก <laughs> มาต่อไปคืออันนี้คือเราสามารถซื้อแหวนได้แล้วครับในชั้นนี้ คือพี่จะซื้อเป็นแหวนของสตาร์กก็ไม่ทุกคนใช่ไหมวะสตาร์คคือมันเดี๋ยวนะเป็นสีน้ำเงินหรือเปล่า น่าจะใช่ครับซื้อมาเลย บาบเรียบร้อยครับแล้วก็จะเก็บเอาไว้อีกนะทุกคนเหรียญค่อยไปซื้อให้เจ้าทั้งครับหรือไม่ก็ตัวในอนาคต เรียบร้อยตอนนี้ damage ของสตาร์ของเราก็เพิ่มอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซ็นต์ อู้ได้อีก ยี่สิบ reroll พอได้ buff แหวนมา damage เพิ่ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ตอนนี้อัพยังไม่ตันนะ damage สองหมื่น โอ้โห โคตรแรง โอ้โห พออัพตัน damage สองหมื่นแปดพัน ครับ อุ้ย เอาเรื่องครับนี่ พี่คิดว่าไอตัวสตาร์คนี่คือน่าจะเป็นตัว end game ของเราเลยครับทุกคน เป็นตัวกำจัดบอสนะ พี่ว่าน่าจะใช้ได้ครับ แล้วก็อีกหนึ่งตัวที่พี่จะเอาคือ พี่อยากได้เป็นตัว buff ว่ะ ไม่ท่านเจ้าพิภพก็น่าจะเป็น เอ่อ เออร์วินนะทุกคน แต่เออร์วินคือพี่ใช้ไม่เป็นว่ะ แม่งเลยไม่รู้เหมือนกันว่าต้องใช้ยังไง เดี๋ยวขอหาข้อมูลก่อนดีกว่านะทุกคน ระหว่างนี้
และอีกหนึ่งตัวที่พี่ต้องการก็ขอเป็นตัว buff damage ครับ หรือไม่ก็ตัวตีพื้นแรงๆก็ได้ครับ
โห S มา <laughs> แต่ว่าไปเอาครับ ตอนนี้คือหรือว่าจะเอา S damage พี่ว่าน่าจะพอแล้วนะ อยากได้เป็นตัว buff มากกว่าว่ะทุกคน เอ่อ ถ้าเอา S มา ก็ไม่ work ครับทุกคนไม่ work เพราะว่าแหวนที่เราใช้คือ โอเค ไม่เอา อันนี้ขอข้ามแล้วกัน ขออัปเกรดตัวครับ อัพเป็นสตาร์คแล้วกัน สตาร์คตอนนี้คือเราตันหรือยังวะนี่ โอเค อัพ damage สตาร์คแล้วกันครับทุกคน ปาบเรียบร้อย ตอนนี้เล่นไปชั่วโมงสามสิบเจ็ดแล้ว โอ้โห โคตรนาน
และนี่คือสิ่งที่พี่ทำพลาดครับ ถ้าตัวละคร ห้า ดาวเราอัพแค่ครั้งเดียว rank มันก็จะกลายเป็น สาม เอส แล้วครับ มันไม่เหมือนกับตัวเงินครับ ตัวเงินมัน สี่ ดาวไง เราต้องอัพ สอง ครั้งครับ ถึงมันจะกลายเป็น สาม เอส โอเค เราเสียโอกาสไปเลยครับรอบนี้ และในชั้นที่ ยี่สิบสอง ครับ ก็สามารถผ่านมาได้ครับทุกคน แล้วก็ชั้นที่ ยี่สิบสาม ก็ผ่านมาได้อีกเช่นกันครับ มันชิลมากเลยนะเว้ย เอาจริงๆนะตอนเนี้ย คือมีสตาร์คตัวเดียว คือจบเลย แม่งโคตรอวย ตอนเนี้ยกูอวยจัดสตาร์คอะ
มาชั้นที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ครับทุกคน มาเลือกตัวกัน ขอเป็นตัว buff โอ้โห ยังกาก <laughs> อันนี้ขนาดชั้นสูงแล้วนะทุกคน โอ้โห ยังได้ตัวกีกี้ทั้งนั้นเลย เดี๋ยวนะในอนาคตคือมันยังมีให้เลือกอีกหรือเปล่าวะ ไม่แน่ใจวะทุกคน โอเค ขออนุญาตอัพตัวแล้วกัน แต่ว่าอันเนี้ยไอ้สตาร์คเมื่อกี้เนี่ยทุกคนที่พี่ได้อัพไปอะ damage แม่งเท่าเดิมเว้ย พี่ก็งงเหมือนกันครับว่าเป็นเพราะอะไร เพราะฉะนั้นคือพี่จะอัพทั้งละกันครับ ทั้งนี่คือเราจะให้เป็น damage เลยละกันครับ ใส่เป็น damage เลย ตอนนี้เล่นไปแล้วครับสองชั่วโมงเป๊ะเลย
และก็มาถึงในชั้นที่ ยี่สิบห้า ครับ มีทั้งหมด ยี่สิบเก้า wave โอ้โห แม่งเอ้ย ถ้าชั้นสูงๆกว่านี้ก็เป็น สามสิบ กว่า wave อะทุกคน <laughs> และในตอนนี้สิ่งที่พี่ยังขาดอยู่ครับ ขาดแค่ตัว buff damage แค่ตัวเดียวครับ หรือไม่ก็ในอนาคตมันจะมีชั้นที่ ยี่สิบแปด ครับ เราจะสามารถเลือกตัวได้อีกหนึ่งตัว ขอเป็นตัว damage ก็ได้ครับ หรือตัวอะไรก็ได้อะช่องจะได้ไม่ต้องโล่งครับ
โอเค ผ่านมาได้ครับทุกคนในชั้นที่ ยี่สิบเจ็ด อ่ะ ได้เลือกตัวครับ ขอแล้ว ปึ๊บ ปั๊บ ตัวอะไร โอ้โห ยังกากเลย และนี่คือแบบเราไม่สามารถเลือกได้แล้วใช่ไหม โอ้โห และนี่คือตัวสี่ดาว โอ้ my god โอ้โห ตัว buff ไม่มี จบเลยครับทุกคน อันนี้คือแม่งเอ้ยจะผ่านหรือเปล่าวะ ไม่มีตัว buff ว่ะ เพราะฉะนั้นคือเราต้องอัปเกรดตัวละครครับ ยังไงพี่ก็ต้องอัพเป็นสตาร์คครับ เอาเป็นระยะดีไหม ระยะหรือว่า speed ดี พี่ขอใช้เป็นระยะแล้วกันนะทุกคน แต่ว่าถ้าเรามี speed คือเราก็จะตีไว ตีแรง เราเน้นแบบขายตัวแล้วเราก็ไปวางดีกว่านะทุกคน ระยะพี่ว่าน่าจะยังครับ เอาเป็น speed ดีกว่านะ อ่ะ เลือกไปเลย โอ้โห แม่งตัวยังกำเลย ตอนแรกพี่กะว่าพี่อยากจะได้ตัว buff สักหนึ่งตัวนะทุกคน ไม่มี ชั้นนี้ชั้นที่ ยี่สิบแปด ครับทุกคน เฮ้ย อีกสองชั้นเท่านั้น ไม่รู้เหมือนกันว่าจะผ่านหรือเปล่านะ อ่ะ มาถึงใน wave สุดท้ายของชั้นนี้แล้วครับทุกคน คือไอตัวแอร์เลือดแม่งโคตรเยอะเลยครับทุกคน เลือดเป็นแสนเลยนะ และทั้งของพี่คือมันตีตัวละแค่ เจ็ดพัน เองครับ <laughs> คือ damage ยังเบาเลยทั้ง แต่ว่ามันก็น่าจะไหวนะนะทุกคน ไหวไหม โอเค น่าจะไหวอยู่ครับ ส่วนไอ้เจ้าตัวพื้นอะเราไม่ต้องห่วงเลย เพราะว่าสตาร์ของเราแม่งโคตรตึง แต่พี่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเนี่ยพอพี่ผ่านไปอะพี่จะได้ร้านค้าหรือเปล่าวะ ขอให้มีร้านค้าให้ซื้อเถอะ เพราะว่าพี่จะซื้อแหวนทั้งครับ เรียบร้อยครับทุกคน ชั้นที่ ยี่สิบแปด อ่ะ สวยเลย ซื้อแหวนธาตุดินครับ อันนี้ธาตุดินหรือเปล่า โอเค ธาตุดินครับ สีส้ม ซื้อมา ปาบ ได้ damage ทั้งเพิ่มอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็เหรียญที่เหลือครับ พี่ก็จะจัด reroll เลย ปาบ ได้มาแค่สี่อัน <laughs> คือเราซื้อไปให้หมดเลยนะทุกคน เพราะว่ายังไงคือเราไม่ได้ใช้แหละ ซื้อไปให้หมดเลย เรียบร้อยครับ ไปกันต่อครับ ชั้นที่ ยี่สิบเก้า โอ้โห สองชั่วโมงครึ่ง <laughs> กูเล่นมายั้งนาน damage ของทั้งครับทุกคน หลังจากที่ได้แหวน buff มานะ damage เพิ่ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ตอนแรกมันอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพันเจ็ดร้อย นะ ตอนนี้เพิ่มมาเป็น หนึ่งหมื่น นะทุกคน เฮ้ย ก็เพิ่มมาเยอะอยู่เหมือนกันนะ ก็ถือว่า อ่ะ ช่วยหน่อยอ่ะ ช่วย damage ได้เยอะอ่ะ <laughs> ก็ยังพอมี damage หน่อยอ่ะ เราก็จะได้ไม่ต้องกังวลกับตัวแอร์ไง นี่เพราะว่าตัวแอร์แม่งหลังๆเลือดเป็นแสนเลยนะ ระหว่างนี้คือเราก็ไม่ต้องทำอะไรนะทุกคน ปล่อย auto ได้เลยครับ auto ชิวๆ ไป ปล่อยให้มันอัพ auto เลย wave ที่ สามสิบสาม แล้วครับทุกคน กับชั้นที่ ยี่สิบเก้า จะรอดหรือเปล่า พี่ว่าน่าจะรอดอยู่นะ เพราะว่าเรามีสตาร์ค สตาร์คสุดตึง ไอตัวสตาร์คเนี่ยทุกคนคือมันเป็นตัวละลายเกาะได้อย่างดีเลยนะ พี่คิดว่าพี่น่าจะคิดถูกแล้วครับ ที่พี่เลือกสตาร์คมา มันน่าจะเป็นตัว end game นะครับตัวนี้ แต่กับบอสพี่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะไหวหรือเปล่านะ เดี๋ยวขอเช็คก่อนอันนี้คือ โอเค น่าจะไหวอยู่ครับ ทั้งของเราตีได้อยู่สวย อ่ะ ผ่านครับทุกคน ชั้นที่ ยี่สิบเก้า ต่อไปชั้นสุดท้ายแล้วครับ ว้าว เฮ้ย มาลุ้นกันครับทุกคน พี่จะผ่านไหมกับชั้นบอส โอ้โห แล้วเป็นด่านนี้ด้วย เดี๋ยวนะ พี่คิดว่าพี่น่าจะต้องมาเล่นข้างหลังเว้ย น่าจะต้องมาเล่นตรงนี้นะ เพื่อความชัวร์ครับ เพราะว่าถ้าเราเล่นตรงนี้คือมันโจมตีได้สองฝั่งไง อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปลองเล่นข้างหน้าก่อนดีกว่านะทุกคน แล้วค่อยย้ายตัวไปฝั่งข้างหลังครับ วางสตาร์คไว้หนึ่งตัวครับ ตรงนี้ มาบ แล้วก็ทำการเลือก auto เลย อัพ auto ครับ หวังว่าจะผ่านนะทุกคน ช่วยเป็นกำลังใจให้กับพี่ด้วยครับ โอเคพอถึงใน wave ที่หกนี่คือเราปล่อยได้เลยครับ ตอนนี้คือพี่กำลังคิดครับว่าพี่จะมาเล่นข้างหน้าหรือว่าเล่นข้างหลังดีวะพี่อาจจะต้องยอมเสียเวลาหน่อยนะทุกคนเพื่อความชัวร์อาจจะต้องมาเล่นข้างหลังตรงนี้เว้ยเดี๋ยวพี่จะวางสตาร์ข้างหน้าไว้สักตัวเดียวพอนะทุกคน ตัวนี้แต่ว่าอัพไม่ต้องแบบสุดมากครับเอาแค่แบบว่าให้มันกันได้ครับในช่วงต้นเกม เดี๋ยวเราจะมาเล่นตรงนี้นี่พี่จะวางสตาร์ตรงนี้ครับทุกคนแล้วก็ทั้ง วางตรงนี้เลย เพราะว่ายังไงคือมันมีตัวตีแอร์ด้วยแก เราเล่นลึกๆหน่อยดีกว่าครับทุกคนเพื่อความชัวร์เสียดายตรงที่เราไม่มีตัว buff ไงทุกคนเนี่ยประเด็นเลยประเด็นหลักเลยประเด็นใหญ่เลยอะ <laughs> เนี่ยแต่ว่าถ้าเรามาเล่นตรงกลางนะทุกคนคือมันจะเสียเวลาหน่อยนะแต่พี่คิดว่าขอชัวร์ดีกว่าครับสตาร์คตัวนี้ตันแล้วครับหนึ่งตัวต่อไปเราไปอัพทั้ง อัพทั้งให้ตันหนึ่งตัวแล้วก็สตาร์คตันหนึ่งตัวที่เหลือคือเราปล่อย auto ได้เลยครับทุกคน แล้วก็พี่คิดว่าก่อนที่จะถึง wave บอสอะพี่จะปิด auto skip เว้ย เพราะพี่ไม่พี่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทุกคนว่าบอสมันมีสกง skill อะไรหรือเปล่านะพี่ก็ออกแบบเคลียร์มอนก่อนดีกว่าครับ เพราะว่านี่คือมันเป็นประสบการณ์แกครั้งแรกของพี่เลยครั้งแรกที่พี่ลงครับโอเคครับทั้งเราตันแล้วครับหนึ่งตัว ต่อไปเราก็มาวางสตาร์คเพิ่มตรงนี้ครับ เรียบร้อยครับเจ้าโทนี่สตาร์คของเราตันไปตัวที่สองครับที่เหลือคือพี่จะเอาไปลงที่ทั้งเลยนะทุกคนอัพทั้งให้ตันก่อนครับเพราะว่า ตัวแอร์หลังๆคือเลือดมันเยอะครับเราเน้นทั้งให้ตันก่อนแล้วก็ไอ้สตาร์คไอ้ตัวตีพื้นนะคือชิวๆครับสตาร์คมันเอาอยู่ครับตันแค่สองตัวพอ ตอนนี้ก็ปล่อย auto ได้เลยครับ แล้วก็จะมาวางตัว slow สักประมาณตรงไหนดี อ่าตรงนี้สักหนึ่งตัวครับวางตัว slow ปั๊บแล้วก็ตั้ง first ครับไม่ใช่ first ครับตั้ง last เลย เรียบร้อยครับทั้งตันตัวสุดท้ายครับที่เหลือคือ เราเอาไปลงสตาร์คให้หมดเลยโอ้ถ้าเราผ่านคือเราได้ สองพัน เพชรเลยเลยวะทุกคน โอ้โหได้โคตรเยอะเลยแล้วก็การันตีครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เฮ้ยขอให้ผ่าน ขอให้ผ่านละกัน เสียดายตรงที่เราไม่มีตัว buff นั่นเองครับทุกคนอ่าตอนนี้ชั้นที่สามสิบสามแล้วทุกคนเดี๋ยวพี่จะปิดสคริปต์ก่อนครับ ปิดสคริปต์โอ้ยชิบหายแล้วไม่ทัน บันไลแล้วครับ โอ้โหบอสออกมาไอเวนเอ้ยวางตัวแช่แข็งก่อนอันนี้ปรับเป็น strongest ครับให้มัน slow บอสเดี๋ยวนะมันจะซวยหรือเปล่าวะนี่แต่พี่คิดว่าเอาจริงๆนะวางสตาร์ข้างหน้าจะดีกว่าเว้ยวางข้างหลังวางตรงกลางๆไม่ค่อย work ครับเพราะว่าถ้าเราวางแถวๆตรงเนี้ยมันก็จะตีก่อนครับพอแบบระยะไม่ถึงปุ๊บเราค่อยขายครับแล้วค่อยไปวางข้างหลังอันนี้คือน่าจะ work กว่าครับโอ้แต่ว่าเลือดมันเยอะมากนะทุกคนสองล้านในเวน เดี๋ยวเราเลี้ยงเอาไว้ก่อน คอย slow เอาไว้ก่อนนะ ให้มันเคลียร์มอนก่อนครับปรับเป็น strongest ก่อนพอระยะไม่ถึงปุ๊บเราค่อยขายโอเคขายเลย โอเคที่เหลือคือเราอัด damage ได้เลยครับ ตอนเนี้ย เสียดายตรงที่ไม่มี buff แค่นั้นเลยทุกคนถ้ามี buff ก็คือมันจะดีมากเลยเฮ้ยผ่านไหม เฮ้ยพี่ว่าน่าจะผ่านนะทุกคน แต่ว่ากลัวมันจะมี skill แปลกๆนั่นไงกูว่าแล้วบอสมันมี skill แปลกๆจริงด้วยครับมัน warp ได้ stun ไว้ stun ไว้สวยโอเคน่าจะผ่านครับทุกคน สวยเลย ระยะยังถึงอยู่ ขอปรับเป็นคูณหนึ่งโอเค ไม่ต้องปรับแล้วผ่านยาฮู รอบแรกก็ผ่านเลยเหรอ โอ้โห รอบเดียวเองนะ โอ้สามชั่วโมง โอ้โห ยังสุดเลย เรียบร้อยการันตีครับ โอ้โห แต่ว่าไม่ได้ shiny ว่ะ เฮ้ย ได้แล้วครับทุกคน โอบิโตะ ชั้นที่สามสิบในรอบที่สองครับ คราวนี้คือตัวละครเรียกได้ว่าเหมือนเดิมเลย <laughs> เหมือนเดิมเลยครับทุกคน ตัว damage หลักของพี่ก็เป็นเจ้าโทนี่สตาร์ครับทุกคน แต่ว่ารอบนี้คือเรามี buff เออร์วินเข้ามาแถมครับ จุดเล่นเดี๋ยวพี่ก็จะเล่นตรงนี้ครับ เพราะว่าสตาร์ของพี่คือมันโจมตีเป็นแบบเส้นตรงไงทุกคน บอสเดินมาคือมันจะได้แบบโจมตีแบบเต็มๆนะ แล้วก็ทั้งของเราก็จะวางตรงนี้เลย แต่ว่าอืมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าบอสแบบมันจะตายก่อนระยะหรือเปล่านะทุกคน เราอาจจะต้องแบบมีการโยกย้าย จะตัดภาพไปตอนที่บอสมาเลยแล้วกันครับ เพื่อไม่ให้ความเสียเวลา ตอนนี้ผ่านไปใน wave ที่ยี่สิบแล้วครับ พี่ได้ทำ buff วนเออร์วินครับ นี่ รวม buff แหวนด้วยครับทุกคน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ buff เออร์วินอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ โอ้โห damage แม่ง สามหมื่นห้าพัน มาเถอะวะ <laughs> พี่ว่าบอสน่าจะตุยง่ายได้นะ โอเค บอสออกมาแล้วครับทุกคน เดี๋ยวดูนะ จะโดน damage แรงหรือเปล่า <laughs> รอบที่สองขอเป็นตัว shiny แล้วกันมารอบนี้ อุ้ยมัน warp ได้นี่หว่าทุกคน อุ้ยมัน warp ไอเวนชิบหายแล้ว เรียบร้อยครับทุกคน เอ้ามัน warp เอ้ยเดี๋ยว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 ทุกคนต้องรีบขายครับ โอ้โห ขายให้หมดครับ คือมัน warp ครับเมื่อกี้ดีเห็นไหมมัน warp แม่งโคตรไว ดูดิจะถึงอยู่แล้วอะ โอ้ถ้าพี่ช้ากว่านี้นี่คือซวยเลย เรียบร้อยครับ จี จี ขอตัว shiny มา ใช้เวลาไปเท่าไหร่สามนาที เอ้ยสามชั่วโมงสามนาทีครับทุกคน โคตรนานเลยแต่ละรอบ โอ้โห ได้ตัวธรรมดา แม่งเอ้ย ยังขาดอีกสองตัวครับทุกคน พี่ก็ต้องลงอีกประมาณ หกชั่วโมง <laughs>